ใบอนุญาตไม่ตรงกับที่ขอไว้ก็
คืออุตสาหกรรมเขาต้องดูครับว่าอบต.เขาก็ดูเรื่องสาธารณูปโภคเรื่อง
ไปขอแล้วไปขอแล้ว ถูกยังมาคักแก่ว่าคนไทย เราต้องคิดกันไทย ทำอะไรแล้วอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน วันนี้ทางสถานพิธีกลับจะมีเรื่องอีก เราต้องไป
นี่
ขวางเลย ไหนก็มาแล้ว
เดี๋ยวอย่าดึงไปด้วยดิถอย
เอาแล้วแต่
ทั้งโรงงานทั้งผู้บริหารและ ตอนแรกๆอาจารย์ของข้าเลย
มาของทางเลย
จัดไป
วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชังติเตสังอุปสมโมสุโข อุปาทวยธรรมิโน
แต่เนี่ยจะได้พิธีโต
อย่างที่บอกว่าโรงงานเนี่ย เริ่มมาสร้างเนี่ย นะครับตอนที่เริ่มมาสร้าง ไม่ใช่ให้ความสำคัญท้องถิ่น ไม่ให้ความสำคัญประชาชน แล้วก็มาสร้างแบบว่าผู้มีตังค์ รู้จักผู้ใหญ่ มาซื้อที่มาลงมือทำ พวกเราอบต.กับชาวบ้านก็สงสัยหลายรอบก็มาถามเขาก็ขู่ว่าเขานายดีอะไรดีก็ไม่ยื่นอบตก็สร้างไป พอสร้างเสร็จปั๊บทีนี้ก็ต้องไปขออบต.ขอประชาคม แต่เนี่ยสำคัญนะประชาคมชาวบ้านเขาก็ไม่ให้ พอประชาคมชาวบ้านไม่ให้ปั๊บเขาก็ไปหาที่สมาคมมาบอกว่าเขาเจ๊งเขาลงทุนไปเป็นร้อยๆเลยชาวบ้านไม่ให้เขา ผมก็บอกแล้วว่าคุณน่าจะทำประชาคมก่อนถึงจะก่อสร้างให้ชาวบ้านเขารู้ว่านี่คืออะไรทำอะไรแล้วชาวบ้านเขารับทราบรับรู้เขาก็จะอนุญาต พอทำเสร็จแล้วชาวบ้านไม่ให้โวยวายเลยฮะ ชาวบ้านรังแกเขาลงทุนไปเยอะแยะเขาจะเจ๊งแต่ไปหาผมผมก็มาเคลียร์ชาวบ้านให้แต่ก่อนที่จะไปเคลียร์ชาวบ้านผมถามว่าเจ้าของโรงงานว่า เขาชื่อเสงผมไหนเสงทำอะไร เขาก็บอกอันแรกเอากระเป๋าจากเมืองจีนมา กระเป๋าอะไรที่เป็น packing made in China เนี่ยจะเข้ายุโรป เข้าอเมริกาเนี่ยเสียภาษีการค้าแพง เขาก็ขอเอากระเป๋าเข้ามาที่นี่แล้วมาเปลี่ยน made in China เป็น made in Thailand เพื่อส่งออกอันนี้ก็ วิธีเล่นโดยไม่ให้เสียภาษีแพงผมก็บอกชาวบ้านมาทำเอากระเป๋านำเข้ามาเปลี่ยนโกงเข้าไปอันที่สองก็บอกเขาขอทำสายชาร์จโทรศัพท์ ผมบอกอันนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรอันที่สามก็แผ่นยางปูกระเบื้องที่เท่าตามในบ้านหลังนั้นแผ่นยางปูกระเบื้องอันที่สี่ผมจำไม่ได้คืออะไรเพราะผมต้องดูรายงานที่เขาขอก็เลยทำประชาคมให้ชาวบ้านเห็นว่าทำอย่างนี้ก็ผ่านให้ พอผ่านให้เสร็จปั๊บ วันดีคืนดีไอ้อย่างที่ว่าไม่ได้ทำเลยเอายางมากองเป็น 4-5 หมื่นเส้น ไอ้ยางเนี่ยคือมาตีปั่นมาตีป่นแล้วมาต้มมาเพื่อเอาน้ำมันโซล่ากับเอาน้ำมันยางมะตอย อันที่สองก็พอร้องเรียนมาตรวจปั๊บอุตสาหกรรมเข้ามาวันนี้เราดูอุตสาหกรรมเสร็จปั๊บใบอนุญาตในอุตสาหกรรม ขอหล่อขอหลอมหลอมตะกั่ว นะหล่อตะกั่วหลอมอลูมิเนียมเนี่ยในใบอนุญาตเป็นงั้นหมดจะไม่ตรงกับที่มาทำประชาคมเลยชาวบ้านเขาทำที่รับไม่ได้ใหญ่เลย
โอ้มันหลอมมันเหม็นอยู่แล้วก็ประมาณสักเดือนกว่าแล้วนะ ทำไม่เคยดีมันอยู่ได้แต่ว่ามันก็อย่าไปทำอย่างนี้ทำอย่างที่ว่าปิดกาปิดอะไรที่แรกๆเดี๋ยวทำประชาคมเอากามาปิดใหม่อะไรเนี่ย
อืม
คือว่ามันส่งไปไหนเราไม่รู้มันเราเอากามาปิดของเมืองไทยอ่ะนะมันไม่ได้บอกมันจะหลอมยางนี่
กลิ่นมันแรงไหมครับ
มันแรงสิยางรถก็รู้อยู่ มีสิเนี่ยผมดูเนี่ยผมไม้เนี่ย ไปแข้งระบาดผมอ่ะแล้วห้องเช่าอีกอ่ะ
ได้กลิ่น ส่วนมากกลิ่นมันจะมาช่วงไหน
มันเย็นมันเราก็มีทุ่มนึงทุ่มบกฟ้าเนี่ยแต่กลางวันมันกลับไม่มีนะหรือเราไม่อยู่บ้านไม่รู้ ยางมันกองพวกภูเขาเลย
ครับ
มองไม่เห็นมันมองฝั่งนู้นหลอกรั้วนู่นอ่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาแก้ไขเร่งด่วน
มันทำไม่ได้มันจะไม่มันมีกลิ่นทำไม่ได้
ถ้ายังไม่เสร็จก็อย่าไม่ควรเปิด
ใช่ใช่
แก้ไขให้เสร็จก่อน
มันอยู่ได้แต่ว่ามันก็อย่าไปทำอย่างนี้ทำอย่างที่ว่าปิดกาปิดอะไรที่แรกๆเดี๋ยวทำประชาคมเอากามาปิดใหม่อะไรเนี่ย
อืม
คือว่ามันส่งไปไหนเราไม่รู้มันเราเอากามาปิดของเมืองไทยอ่ะนะมันไม่ได้บอกมันจะหลอมยางนี่
กลิ่นมันแรงไหมครับ
มันแรงสิยางรถก็รู้อยู่
ชาวบ้านไม่พอใจการกระทำของโรงงานที่ว่าทำประชาคมแล้ว
อืม
ผิดประเภท
พระเอกที่ไปรับใหม่ๆเห็นมาเดินเป็นตัวนำเลย
คือมาหลอมมา
โรงงาน
เอาวัตถุดิบพวกยางพวกอะไรมากองไว้เป็นหนึ่งเส้นข้างในแล้วเราจะเข้าไปขอดู
แล้วตอนนี้บอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วตอนแรกๆแอนตี้ไปเอาวัดนี้
ว่าทำอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่เอาโรงงานนี้ กิจของสงฆ์เนาะ
เขาไม่ให้เข้า
พอตอนนี้บอกช่วยหน่อยเนี่ย
ทั้งที่
โรงงานไม่
เอาลูกปืน
เราก็เป็น
อนุญาต
บอกไม่ใช่กิจของสงฆ์
นายกในเจ้าของพื้นที่อยู่
ทั้งที่เราเป็นนายกเจ้าของพื้นที่
เห็นว่ามีการทำประชาวิจารณ์
มีทำประชาคม
แต่ว่าวัตถุประสงค์คือไม่ถูก
ไม่ถูกค่ะ เพราะไม่มีตัวนี้เลยไม่มีหรอไม่มีอะไรเลยที่คุยกับชาวบ้านนะ ไม่มีเลย
ที่แรกเขามาขออนุญาตเปิดเป็นอะไรครับโรงงานนี้
เป็นอะไร
ผลิตอะไรครับ
ครับตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยผิดเป็นไอ้อะไรอะเอาของมา packing ส่งออกนอกส่งอะไรเนี้ยพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยังไม่ได้ทำตัวนี้ แต่มันทำตัวนี้ก่อน
จะแอบรับแล้วหลอมนะครับ
แอบรับของ
หลอมอะไรอะฮะ
ไอ้เม็ดอะไรอะยางอะ
อืม
ยางรถยนต์อะ
อืม
ที่นายกดูนี่ก็คือมันจะมีผลกระทบสิ่งแวดล้อมกับชาวบ้านแถวๆนี้
โอ้ยเต็มที่เลยเพราะว่ารอบนี้ ชุมชนหมดตรงนี้ก็วัดตรงนี้ก็โรงเรียนตรงนี้ก็ตลาดข้างหลังก็เป็น ชุมชนหมู่บ้าน
ตรงกลางเลยตรงนั้น
แล้วน้ำอ่ะ คือมาสร้างบ้านแล้วไม่ยอมทำที่ระบายน้ำให้เขาน้ำท่วมบ้านเขาอีก
ก็คือเราเกรงว่าหากวันนี้เราปล่อยไปอนาคตนี่คือเขาก็จะทำอย่างนี้เรื่อยๆ
เขาไม่อยู่พวกนี้โกหก
แล้ว
ตอแหล
กับการที่ชาวบ้านเอาโลงมาวางขวางโรงงานนะครับ
ก็ชาวบ้านเขากลัวเขาตายผ่อนส่งไงก็ให้มันตายก่อนเอาลงมาให้เจ้าของโรงงานก่อน
ทีนี้นายกเจ้าของพื้นที่อยากจะพูดคุยกับเจ้าของโรงงานหรือบอกอะไรเจ้าของ
ไม่บอก
โอ้ยเราบอกเขาหลายรอบแล้วเนี่ยตรงนี้ตอนเนี้ยนะ
เราก็อย่าไปร่วมมือกับพระเมีย
ท่านปลัดท่านกำนันท่านปออำเภอท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเข้าไปดูชาวบ้านเข้าไปหมด เข้าไปส่วนหนึ่งไปดูเดี๋ยวถ้าเขาออกมาเดี๋ยวคงได้
หากยังไม่ได้รับการแก้ไขนี้ก็คืออยากให้ปิดโรงงานไปก่อน จนกว่าจะมีการแก้ไขใช่ไหมครับ
จนกว่าจะมีการแก้ไขจนกว่าชาวบ้านจะพอใจละเพราะเรายืนข้างชาวบ้านอยู่แล้ว ทำอะไรก็ยืนข้างชาวบ้าน
ยังโทรพระโรงเรียนคนชัด
ค่ะ
ครับ